เราอะไม่ต้องคิดอะไรมากอะค่ะอาจารย์ ถ้าเราคิดถึงครอบครัวเราได้เราก็จะขยายไปถึงครอบครัวคนอื่น
อืมจ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋สัมผัสได้เลยนะพี่ส้มว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยอยากถูกกอด
เขา2 ขวบ ค่ะ เด็กโดนทำร้ายหรืออะไรโทรมาครูก็จะประสานให้อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่แค่เป็นที่เลี้ยงเด็กอะแต่มันเป็นทุกอย่างของทุกคนทุกวัยด้วย เราก็ไปเปลี่ยนความคิดของผู้ปกครอง ไม่ให้แค่ว่าเลี้ยงไปเถอะเด็กโตแล้วเดี๋ยวก็นั่นเอง
อืม
มันไม่ใช่
อืม
แต่มันคือการเรียนรู้ทั้งชีวิตของเขาเลย
แสดงว่าที่บ้านอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเนาะอืม
อันนี้คือถ้าหนูไม่ได้เลี้ยงเด็กที่กลับทุ่มนึงแต่น้องบ้านนี้เลี้ยงเพราะเขามีอยู่บ้านตลอด
อืม
หนูยกให้เลยคนนี้ไปบ้านเขาไม่ต้องเช่าด้วยเพราะบ้านของเขาเอง
อ๋อ เออ ค่ะ
เขาก็จะมีรายได้มากกว่าครู
อ๋อ จ้ะก็เนี่ยก็ดีเนาะพี่ส้มเนาะก็ทำให้บางบ้านเนี่ยที่อยู่บ้านว่างๆใช่ไหมคะก็สามารถหารายได้ได้ ที่ได้มาดูแล้วก็ได้มาพูดคุยกับพี่ส้มนะคะที่เป็นเนอร์เซอรี่ทำเนอร์เซอรี่เนาะอยู่ที่ชุมชนชุมชนหนึ่งก็จริงๆต้องบอกว่าการมีเนอร์เซอรี่เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญของการจะเป็นชุมชนที่ดีนะคะเพราะว่าจริงๆเนอร์เซอรี่ที่เราเข้าใจเนี่ยกับเนอร์เซอรี่ในชุมชนเนี่ยมีความหมายต่างกันมากแล้วก็มีค่าต่างกันมากเลยถ้าเกิดสมมติพี่ส้มไม่มีเนอร์เซอรี่เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก็จะมีพ่อแม่ที่ไม่สามารถไปทำงานได้หรือไม่ก็คือจะมีเด็กที่ไม่ได้รับการเลี้ยงดูแบบมีสาธารณสุขที่ดีเด็กถูกปล่อยปละละเลยถูกไหมคะแล้วก็เด็กอาจจะมีคนเลี้ยงแต่ไม่มีการได้รับการศึกษา
เด็ก ฝึกให้ ใช่ใช่มันขาดโอกาสต่อไปที่จะเป็นอนาคตของชาติคิดกันยาวๆเนาะว่าถ้าเรามีตรงเนี้ยเด็กคนนี้อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ค่ะ จริงนี่ก็เลยพูดอย่างนี้เลย สิ่งที่เราเห็นได้เลยนะคะจากการที่มีเนอร์เซอรี่ที่ดีเนี่ยนอกจากจะช่วยทำให้หนึ่งเนี่ยเด็กเนี่ยมีที่ที่ดีในการที่จะมาอยู่รวมกันแล้วเนี่ยทำให้พ่อแม่เนี่ยสามารถไปทำงานได้ทั้งคู่และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคนที่มาช่วยพี่ส้มเนี่ยก็ได้รายได้ด้วยนี่3อย่างแล้วนะ
ถ้าเป็นของเอกชนเลยอ่ะเขาจะมองว่า มันต้องแข่งขันชั้นเด็กมีเธอก็ต้องมีเด็กแต่ไม่ใช่อันนี้คือถ้าหนูไม่ได้เลี้ยงเด็กที่กลับทุ่มนึงแต่น้องบ้านนี้เลี้ยงเพราะเขามีอยู่บ้านตลอด
อืม อืม สิ่งที่พิเศษกว่าคำว่าเนอร์เซอรี่ในความหมายที่เอกชนมักจะเข้าใจเนี่ยก็คือว่าเป็นตัวการันตีนะว่าจริงๆแล้วเด็กทุกคนที่มาเนอร์เซอรี่เนี้ยจะได้เรียนหนังสือต่อ เพื่อให้ได้ Better Bangkok จริงๆแล้วบางทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปทำอะไรใหญ่นะคะแต่มันคือเส้นเลือดฝอยง่ายๆเช่นว่ามีเนอร์เซอรี่ที่ดีอย่างของพี่ส้มในทุกๆชุมชนแล้วทำให้เด็กเนี่ยมีนิสัยที่ดีรักเรียนเกิดมาเต็มไปด้วยหนังสือเนี่ยพี่ว่าก็จะช่วยมากๆแล้วในการที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำหรือว่าที่มาของรายได้ของคนในชุมชนเนี่ยดียิ่งขึ้นสิ่งที่เราต้องช่วยกันในการที่คิดถึงเรื่องพวกนี้ก็คือว่าทำยังไงให้คนอย่างที่เรามีคนอย่างพี่ส้มครูส้มเนี่ยหลายๆที่มีการอบรมคนที่อบรมเด็กเนี่ยอย่างมีมาตรฐาน แล้วก็มี funding ที่เหมาะสมที่ทำให้การมีเนอร์เซอรี่แบบนี้สามารถจะเกิดขึ้นได้อย่างจีรังและก็ยั่งยืนแล้วก็ในทุกชุมชนพี่ว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้น คนเราทุกคนเนี่ยมีความสำคัญเท่ากันหมดนะคะแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเป็น Better Bangkok ได้เนี่ยก็ต้องมาจากเส้นเลือดฝอยของคนทุกกลุ่มนี่แหละค่ะที่มีความแข็งแรงเพื่อให้เส้นเลือดใหญ่ของเขาแข็งแรงเพื่อให้กรุงเทพโดยรวมเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เป็นเมืองที่ดีสำหรับคนทุกคนไม่ใช่แค่สำหรับคนบางคนเท่านั้นค่ะ